ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่น้องเอ้ยโห ทางเดียวพี่น้องเอ้ยนะฮะโอ้โห นี่คือความสุขแบบใกล้ชิดได้เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าด ตอนนี้บาโบไทยอยู่บนสะพานพุทธนะฮะยืนอยู่บนสะพานพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่สะพานนะฮะ สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะฮะหรือว่าสะพานพุทธนะฮะ มองไปฝั่งนี้จะเป็นเส้นทางที่ลงไป ปากคลองตลาดนะครับ แล้วก็ตรงไปสนามหลวงไดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นนะฮะสะพานพุทธที่ข้ามไป ฝั่ง ธนบุรีนะครับ เดี๋ยวบาโบจะมีไฮไลท์มาฝากพี่น้องเด้อมื้อนี้ จุดนี้จะบอกกันเลยว่าเป็นจุดที่
อยากได้แบบมุมกล้อง
ชมวิวนะครับชมวิวที่เห็นเรือนะฮะเรือสำราญที่แลน ที่แลนบนหน้าน้ำเจ้าพระยาเด้พี่น้องเอ้ยนะโห คือฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เรือแล่นมาจากไอคอนสยามนะครับ นี่คือสะพานพระปกเกล้านะฮะ ฟังไปอีกด้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไม่ต้องเปิดแฟลช
คือจะบอกกันเลยว่านะฮะจะเป็นวิวที่สวยงามขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะจะมองเห็น พระปรางเนี่ยฮะวัดอรุณ บาบูก็จะเก็บภาพบรรยากาศของเรือสำราญที่ล่องมานะพี่น้องนะมาแล้วฟันมาแล้ว เรือสำราญมาแล้วพี่น้องเอ๋ย มุมนี้ก็จะเห็นวิวพร้อมวิวของ อ่า วัดอรุณพร้อมเลยพี่น้องเอ๋ย นอกจากวิว งามๆของ เรือสำราญแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ว้าว
ด้านหลังยังไม่พ้นนะคะ
โอ้โห นี่คือบรรยากาศบนเรือสำราญนะพี่น้องแบบใกล้ชิดเลยใกล้ชิดเลย โอ้โหนะเป็นวิวอีกวิวหนึ่งเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่บ่าวโบ้เองก็ที่ว่าได้เห็นและก็สัมผัสเนาะพี่น้องเนาะถ้านะท่านผู้ชมเนี่ย ท่านผู้ชมมาเที่ยวเนี่ยบนสะพานพุทธเนี่ยจะเห็นภาพบรรยากาศของเรือแบบ ใกล้ชิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ จากเรือที่เป็นวิวใกล้ชิดแล้วจะมองไปเห็นนะพระปรางวัดอรุณนะครับ งามแห้งพี่น้องงามแห้งบอกกันเลยว่างามหลายนะงามแห้งงามอีหลีงามอหลอ นี่คือประเทศไทยนะครับประเทศที่ มีแต่ความงามและความศรีวิไล โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด อ่า มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โห นี่คือความสุขแบบใกล้ชิดได้เลยพี่น้องเอ๋ย ป๊าด ตอนนี้บ่าวโบ้ไทยอยู่บนสะพานพุทธนะฮะยืนอยู่บนสะพานพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกเนาะพี่น้องเนาะ ได้เห็นแบบใกล้ชิดเลยนะครับ ความสำราญบนเรือสำราญนี่แหละคือประเทศไทย โอ้โห ถ้าท่านผู้ชมนะครับมาเที่ยวสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธนี่ก็จะเป็นสะพานที่บ่สูงนะครับเขาจะมองเห็นนะฮะ เรือที่แล่นผ่านมานะครับจะเห็นใกล้ชิดเลยเด้ โอ้โห เป็นวิวอีกวิวหนึ่งที่งามนะพี่น้องเนาะ เป็นวิวอีกวิวหนึ่งที่สวยมากเลยพี่น้องเอ๋ยจะเห็นเรือแล้วก็จะเห็น วัดอรุณนะฮะ ประกายดั่งทองคำ โบกไม้โบกมือทักทายนะฮะจากอ่า มองเห็นโดยตาเปล่า โอ้โห เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาพี่น้องมาเบิ่งแบบไกลๆเลยเนาะ บ่ได้มีแต่บ่าวโบ้เพียงผู้เดียวนะครับจะมีนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมารอ นี่เลยครับนี่เลยครับ โอ้โหสำบายดีสำบายดี ว้าว งามหลายงามหลาย โอ้โหภาพบรรยากาศบนเรือนะฮะจะมีล่ำแบบไทยๆเนาะพี่น้องเนาะ แบบใกล้ชิดด้วยพี่น้องเลยนะ โอ้โหอันซ่อนนี้นะฮะเป็น อ่าไฟจากกล้องนะฮะถ่ายแบบถ่ายแบบอยู่เนาะ มาแล้วมาแล้ว นี่คือความสำราญนะครับถ้ามาเที่ยวประเทศไทยแล้วนะครับท่านผู้ชมจะได้สัมผัสกับบรรยากาศเนาะ ที่บาโบเห็นนะจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยโอ้โห สบายดีสบายดี โอ้โหแบบใกล้ชิดด้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้โห บรรยากาศที่เจ้าของไหนนั่งอยู่บนเรือเลยนะตอนนี้ เขารู้สึกประมาณนั้นเลย ยังมีอีกพี่น้องเอ้ยยังมีอีกนะฮะ อ่าจะเห็นอีกหนึ่งลำสองลำสามลำสี่ลำเนี่ยที่แล่นมาตอนนี้นะครับ บ่าวเองก็จะถ่ายภาพบรรยากาศไป เรื่อยๆเนาะให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็สัมผัส นะครับ สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องทางบ้านน้ำเด้อนะครับวันนี้บ่าวโบได้เห็นแล้ว สิ่งที่อัศจรรย์ใจนะฮะ อ่ามี เอฟ ซี เป็นว่าให้บ่าวโบไปถ่ายบรรยากาศบนเรือให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนะ <laughs> มื้อนี้บ่าวโบได้มาถ่ายบรรยากาศอยู่บนเรือให้เบิ่งแล้วเด้อนะครับ อาจจะบ่ได้ขึ้นไปสัมผัสอยู่บนเรือแต่ว่าขึ้นมาสูงกว่าเรืออีกพี่น้องเอ๋ยนะ นี่คือภาพบรรยากาศนะฮะมีการเปิดเพลงนะฮะให้ความสำราญนะฮะบนเรือนะครับนักท่องเที่ยวก็จะฟังเพลง จิบเบียร์นะครับจิบไวน์นะครับโอ้ สุดยอดเลยว้าว โอ้โห อีกสามลำนะฮะพี่น้องครับอีกสามลำสี่ลำที่บาวได้เห็นนะฮะ เสียดายนะฮะแสงอาจจะบ่ชัดเจน นี่แหละคือสิ่งที่บาวโบเองอยากให้พี่น้องนะฮะบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง ที่อยู่ต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ หรือว่าอยู่ทั่วโลกเนาะ ได้เห็นถึงความงามนะครับความงามของ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โห อันนี้คือบรรยากาศบนเรือด้วยเนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บรรยากาศแบบสดๆเลยอันนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวนะชาวอินเดียนะครับโอ้ โอ้ โอ้โห ยังมีอีกยังมีอีกสามลำนะครับพี่น้องครับที่ แล่นมาอยู่ณตอนนี้ เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับเป็นโมเมนต์อีกโมเมนต์หนึ่งที่บ่าวเองเนี่ยนำเสนอเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้เห็นและก็ได้สัมผัสนะฮะ อ่าอาจจะ รับชมจากคลิปวิดีโออาจจะบ่เต็มอิ่มท่านผู้ชมอาจจะ เดินทางมาสัมผัสโดยตาตัวเองเด้อเนี่ยฮะจะเป็นวิวที่งาม หลายกว่าถ่ายจากคลิปวิดีโอ ร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ฟังนี้ฟังนี้พี่น้องเอ้ยโห ฮาดอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย อ่อนซ่อนเมืองไทยอ่อนซ่อนประเทศไทย ความสุขนะฮะความสำราญสมกับคำว่าเรือสำราญอีดีเด้เนี่ย อ้าโต มาเด้อมาสัมผัสมาเด้อมาเบิ่งเนาะพี่น้องพันท่านใดที่ ยังบ่เคยมาเห็นมาสัมผัสกะมาได้เนาะ จากคลิปวิดีโอของบาวโบไทยนะฮะ บันทึกไว้ก็อาจจะเป็นภาพอีกหนึ่งหนึ่งแนวทางนะฮะหรือว่าหนึ่ง หนึ่งไกด์ไลน์นะฮะในการนำเสนอ แค่ได้เห็นเรือแล่นมาเนี่ยก็มีความสุขแล้ว ว้าว มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นเจ้าพระยาปรินเซสนะฮะเบอร์สี่ครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาล่องเรือ กลับมาได้เด้อนะฮะเจ้าพระยาปรินเซสเบอร์สี่ โอ้ โอ้โห ความสุขพี่น้องเลยนะครับเบิ่งก็ยัง เป็นเทคเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ลำนี้เป็นเรือลำเล็กกว่านะครับ โอ้ โอ้โห ถ้าสิให้นับอีหลีเนี่ยก็เกือบเกือบเศร้าล่ำหมดนี้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยนะความสุข จักสิหาคำใดมาเว้าจักสิหาคำใดมาบรรยาย นี่คือเมืองไทยนี่คือประเทศไทย บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งและชมได้เด้อเนี่ยฮะสำหรับท่านใดที่มักและก็ชื่นชอบคลิปวิดีโอ อ่าและการนำการนำเสนอของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะหนุ่มลาวที่อวยประเทศไทยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิ่งที่สำคัญนะครับ สนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บ่าวโบ้ลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สำบายดีสวัสดีครับ
อินซีเขาไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไร เวลาคนได้ที่จะ